เอาละครับก็ขอสวัสดีมิตรรักชาวสปอยทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับพวกเราช่อง Area สามหกห้า สำหรับคลิปนี้ผมขอเพื่อนๆ สี่สิบสี่ ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม วันนี้แอดก็มีโปรดีๆจากทาง Netflix Family มาคนเดียวก็สมัครได้เพียง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท ดูหนังอนิเมะคมชัดระดับ โฟร์ เค หมดปัญหาเรื่องจ่ายแพงกว่า เพียงแค่แอดไลน์แล้วก็บอกว่ามาจากช่อง Area สามหกห้า รับส่วนลดพิเศษไปเลย และยังมีโปรโมชั่นพิเศษ ถ้าซื้อคู่กับ YouTube Premium จะเหลือแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือน จากปกติ หกร้อยยี่สิบแปด บาท แต่ก่อนที่จะไปรับชมการสปอยโปรดเตรียมป๊อปคอร์นและน้ำอัดลมให้พร้อมด้วยนะครับเอาละครับเมื่อหนังเปิดมาเนี่ยเราก็จะได้พบกับไอ้หนุ่มจอนนี่ เขากำลังวิ่งออกกำลังกายอย่างหนักเลย เพื่อดูแลให้ตัวเองในหุ่นดี ที่เขาทำแบบนี้ก็เพื่อที่จะได้หลอกสาวกินตับนะครับ เขาเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้ และในทุกอาทิตย์เขาก็จะเอาข่าวสุดสวาทของเขาเนี่ยมาแชร์ให้กับเพื่อนๆสนิทของเขาได้ฟัง เพื่อนๆของจอนนี่นี่ก็นับถือเขาเลยนะครับว่าเป็นหัวหน้าแก๊งหลอกกินตับสาวๆเบอร์ต้นๆเลย เรื่องลับๆล่อๆเนี่ยยกให้เขาเลย ในระหว่างที่ทานข้าวอยู่นั้น เพื่อนสนิทคนหนึ่งก็ได้แซวเขาว่าอายุจะเข้าเลขห้าแล้วเนี่ยทำไมไม่หาผู้หญิงที่เป็นคู่ชีวิตสักทีวะ จอนนี่นี่ก็ได้สวนกลับไปว่ามันยังเหลือตั้งหนึ่งปีเนี่ยจะรีบไปไหนวะในตอนนั้นโทรศัพท์เขาก็ได้ดังขึ้น ดูเหมือนว่าจะเป็นข่าวร้ายที่แม่ของเขานั้นเสียชีวิตลงแล้ว เขาจึงรีบขับรถมุ่งตรงไปที่สุสานในทันที ในตอนนั้นก็ดูเหมือนว่าเขาจะมาสาย แล้วก็ได้เห็นขบวนนั้นกำลังเดินอยู่ ก็เลยตีเนียนเข้าไปร่วมซะเลย แต่พอเห็นหน้าญาติๆเท่านั้นแหละ ทำไมมันไม่คุ้นหน้าเลยวะ ผิดงานนี่หว่า จอนนี่จึงได้รีบวิ่งไปหางานของแม่เขาไม่ครับ จนมาเจองานแม่ของเขาจริงๆ พี่ชายนี่ก็ถึงกับมองหน้าเลย ขนาดงานศพแม่ของตัวเองเนี่ยมันยังมาสายเลย ในตอนนั้นพี่ของเขาก็ได้ยื่นกุญแจบ้านให้จอนนี่ว่าถ้าอยากจะเก็บอะไรเป็นความทรงจำเนี่ยก็เชิญ หลังจากงานพิธีกรรมจบ เขาก็ได้ขับรถสปอร์ตสุดหรูมาที่อพาร์ตเมนต์ของคุณแม่ เมื่อเข้าไปในห้องจอนนี่ก็ได้เห็นวีลแชร์ของคุณแม่ เขาได้นั่งลงบนวีลแชร์ แล้วก็ได้หยิบรูปเก่าๆขึ้นมาดู เป็นรูปที่สมัยเขายังเป็นเด็ก และก็ได้หยิบตลับเทปเก่าๆของแม่เนี่ยมาเปิดเพลงฟัง เพื่อระลึกถึงความทรงจำในวัยเด็กนะครับ โดยที่เขาเนี่ยก็ไม่ได้ยินว่ามีสาวคนหนึ่งมาเคาะประตูห้อง เธอที่ได้ยินแต่เสียงเพลงก็ได้เปิดประตูเข้ามา และก็ได้พบกับจอนนี่ที่กำลังร้องเพลงแล้วก็เต้นอยู่บนวีลแชร์อย่างมีความสุขเลย จอนนี่ที่หันมาเห็นนี่ก็ตกใจเลยครับ สาวสวยเซ็กซี่มาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย สาวคนนั้นก็เข้าใจผิดคิดว่าจอนนี่เนี่ยเป็นคนพิการ เธอก็ได้บอกว่าเธอเนี่ยมีประสบการณ์ในการดูแลคนพิการแบบคุณมาก่อน เธอนั้นเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่ที่ห้องตรงข้ามนะครับ และถ้ามีอะไรให้ช่วยเนี่ยก็เรียกเธอได้เสมอเลย นั่นก็เข้าทางจอนนี่เลยครับ เธอนั้นมีชื่อว่าอเล็กเซีย ด้วยความคิดสกปรกของไอ้จอนนี่เนี่ยมันก็แกล้งทำของตกแล้วก็ให้เธอก้มเก็บโดยที่แอบส่องหน้าอกของเธอจนหนำใจ และเธอก็ได้ขอตัวกลับห้องเธอไป ไอ้จอนนี่นี่ก็ดีใจเลยได้ภารกิจใหม่เกิดขึ้นแล้ว ต่อมาจอนนี่ก็ไปเล่าให้เพื่อนสนิทของเขาฟังว่า เขานั้นน่ะได้แกล้งเป็นคนพิการ เพื่อให้เธอนั้นน่ะมาดูแล เพื่อนนี่ก็เอื้อมกับนิสัยของไอ้จอนนี่นะครับ คือจะทำอะไรก็ทำไป ต่อมาจอนนี่ก็ได้มาที่บริษัทรองเท้าของเขา เขาเป็นเจ้าของบริษัทรองเท้าชื่อดังอย่างไฮสปีด และดูการบริหารของบริษัทก็ร้ายกาจไม่ต่างจากนิสัยส่วนตัว ในตอนนั้นเขาก็สั่งให้พนักงานทุกคนไปคิดแคมเปญใหม่มา จูเลียพนักงานสาวคนใหม่เนี่ยก็ได้เสนอไอเดียขึ้นมาว่าทำไมเราไม่เจาะกลุ่มคนพิการ จะได้กลุ่มลูกค้าที่เปิดกว้างมากขึ้น จอนนี่นี่ก็สวนกลับไปเลยครับ ว่าคนพิการที่ไหนมันจะมาใส่รองเท้าวิ่ง ปีหนึ่งจะซื้อสักกี่คู่กันเชียว และก็ได้ไล่เธอออกพร้อมบอกว่าไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ ต่อมาเขาก็ได้สั่งให้ลูน่าเลขาส่วนตัวไปหาเสื้อผ้าที่ดูซอมซ่อมาให้ หลังจากนั้นจอนนี่ก็ได้ไปเปลี่ยนชุด แล้วก็รีบขับรถกลับไปที่อพาร์ตเมนต์คุณแม่ในทันที เขาได้ไปนั่งวีลแชร์ของคุณแม่ แล้วก็มากดกริ่งหน้าห้องของอเล็กเซีย เพื่อที่จะชวนเธอมาจิบกาแฟที่ห้องนะครับ แล้วก็ได้ใช้เธอหยิบนู่นหยิบนี่ เพราะเขานั้นก็หยิบไม่ถึง ระหว่างที่เธอเอื้อมไปหยิบของเนี่ย ด้วยความหื่นของไอ้จอนนี่เนี่ยมันก็ได้มองบั้นท้ายของเธอโดยตาไม่กระพริบเลย และก็ได้ถามเธอไปว่าเธอนั้นน่ะมีแฟนหรือยัง เธอนั้นก็บอกว่ายังนะครับ ส่วนจอนนี่นี่ก็โกหกไปว่าร่างกายของเขาเป็นแบบนี้ เขาก็ยังไม่มีใครเหมือนกัน แต่ถึงเขาจะเป็นคนพิการที่นั่งวีลแชร์ เขาก็เป็นถึงเจ้าของบริษัทใหญ่ด้วยอีกนะ แหมโชว์สักหน่อย อเล็กเซียก็ได้ถามเขาว่าวันอาทิตย์เนี้ยคุณว่างไหม อยากจะชวนจอนนี่มากินข้าวที่บ้านของเธอ ตัดมาที่เช้าวันอาทิตย์นะ จอนนี่เนี่ยก็ได้ซิ่งรถสปอร์ตคู่ใจของเขาไปในทันที และก็ได้ไปจอดแถวบ้านของเธอ โดยที่ลงมานั่งบนวีลแชร์ใส่ไปที่บ้านของเธอ แต่ดูความพยายามของมัน เพราะบ้านของเธอนั้นก็เป็นเนินเขา กว่าจะถึงบ้านเธอเนี่ย จอนนี่นี่ก็แย่เหมือนกันนะครับ แต่เพื่อสาวที่เขาจะกินตับเนี่ยก็ยอมได้เสมอเลยเมื่อมาถึงอเล็กเซียก็ได้เข็นวีลแชร์ของเขาเข้าไปในบ้าน พร้อมกับแนะนำให้เขารู้จักกับญาติๆของเธอ และในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าพี่สาวของอเล็กเซียก็เพิ่งจะมาถึง เรียกได้ว่ามองขนาดไกลๆเนี่ยยังรู้ว่าสวยเลยครับ และทำให้เราเห็นว่าพี่สาวแท้ๆของอเล็กเซียนั้นก็เป็นผู้พิการท่อนล่างเหมือนกัน อเล็กเซียได้บอกว่าเธอนั้นน่ะชื่อเคียร่า และที่สำคัญพี่สาวของเธอนั้นก็ยังโสดเหมือนกัน หลังจากที่กินข้าวเสร็จจอนนี่ก็ได้มาคุยกับเคียร่า เธอได้บอกว่าถึงเธอจะเป็นคนพิการ เธอก็ยังเล่นกีฬาและแถมเป็นนักไวโอลินอีกด้วย หลังจากที่จอนนี่กลับมา ก็ได้เอาเรื่องราวทั้งหมดไปเล่าให้เพื่อนซี้ของเขาฟัง เขาได้บอกว่าเคียร่านั้นน่ะเป็นผู้หญิงที่สวยมาก แต่พวกเพื่อนๆก็ได้บอกว่าเขาเนี่ยคงจะปิดจ็อบเธอไม่ได้หรอก จอนนี่นี่ก็ชอบเลยครับไอ้คำท้าเนี่ย ต่อมาพี่ชายจอนนี่ก็ได้ไปเก็บของที่บ้านของคุณแม่ และได้เจอเข้ากับอเล็กเซียโดยบังเอิญ เธอก็เล่าชื่นชมในตัวจอนนี่ให้พี่ชายของเขาฟัง เธอนั้นสงสารที่เขานั้นเป็นคนพิการ แต่เขาก็ยังมีจิตใจดีชอบช่วยเหลือสังคม พี่ชายนี่ก็เอะใจแล้วครับว่านี่มันคือน้องมันหรือเปล่าวะเนี่ยที่พูดมา และนั่นก็ทำให้เขารู้ว่าน้องชายมันมีแผนการชั่วๆอีกแล้วแน่ๆ แต่เขาก็ไม่ได้บอกความจริงกับเธอไป ต่อมาเขาก็ได้ตามจอนนี่ให้มาเจอกันที่หลุมศพของคุณแม่ และเขาก็ได้บอกว่าเขาเนี่ยรู้เรื่องทั้งหมดของจอนนี่แล้วว่ากำลังจะทำอะไร จอนนี่ก็ได้สวนไปว่าแล้วไงล่ะใครจะแคร์และจอนนี่ก็ได้เดินหนีพี่ชายเขาไปนะครับ ต่อมาจอนนี่มันก็ได้โทรไปจีบเคียร่าและได้นัดเธอในวันเสาร์ แต่แล้วในวันนั้นขณะที่เขาทำงานอยู่ที่ออฟฟิศเนี่ย อยู่ดีๆเคียร่าก็ได้โผล่มาที่ทำงานของเขา จอนนี่นี่ก็รีบกระโดดขึ้นไปนั่งบนโต๊ะเลยครับ เธอได้บอกว่าเธอได้รับข้อความของเขาแล้ว แต่วันเสาร์เธอไม่ว่าง เธอมีแข่งเทนนิสก็เลยต้องมาหาก่อนวันนัด เธอนั้นอยู่ใกล้ๆก็เลยเข้ามาหาโดยที่ไม่ได้บอกล่วงหน้า จอนนี่นี่ก็ตกใจความเกือบแตกแล้วไหมล่ะ หลังจากที่เคียร่ากลับไป ก็ได้สั่งให้เลขาของเขาเนี่ยให้รีบหาวีลแชร์ให้ด่วนเลย เลขาที่เห็นเคียร่าก็รู้ทันทีนะ ขนาดคนพิการเจ้านายนี่ก็ยังไม่เว้นเลย เมื่อถึงวันเสาร์จอนนี่ก็ได้ไปดูเธอแข่งเทนนิส และได้เห็นว่าถึงแม้เธอจะพิการเนี่ย เธอก็สามารถแข่งเทนนิสได้อย่างคล่องแคล่วทำให้มุมมองของเขาที่มีต่อคนพิการนั้นก็เริ่มเปลี่ยนไป เมื่อดูแข่งจบ จอนนี่ก็ได้เดินลงมา แล้วก็ประกอบวีลแชร์ แต่มันกลับพังเสียได้ ในตอนนั้นก็ได้ยินเสียงเคียร่ากำลังมา เขาก็เลยรีบวิ่งไปนั่งวีลแชร์ที่อยู่ใกล้ๆ เคียร่านี่ก็ตกใจนะครับที่ได้พบกับจอนนี่ จอนนี่ก็ยังได้บอกว่าเขามาแอบดูเธอแข่งเทนนิส และได้ชมเธอว่าเธอเนี่ยตีเทนนิสเก่งมากๆเลย เคียร่าก็ได้ขอบคุณที่ชมเธอ แต่วีลแชร์ที่จอนนี่นั่งอยู่เนี่ยมันเป็นของเคียร่านะครับ จอนนี่นี่ก็ได้อ้างไปว่าวีลแชร์ของเขาเนี่ยมันพัง เลยได้หยิบวีลแชร์แถวนี้มาใช้ก่อน เธอก็ไม่ได้อะไร และก็ให้เขาใช้ไปก่อน จอนนี่ก็ได้ชวนเธอไปดื่มกันต่อไหม เธอก็ได้ตอบตกลงไปนะครับ แต่เธอนั้นก็ได้นัดเพื่อนไว้หลายคน จอนนี่ที่ได้หันไปเห็นเหล่าเพื่อนๆของเธอเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นนักกีฬาผู้พิการทั้งนั้น วันต่อมาจอนนี่ก็ได้สั่งให้เลขาของเขาเอาวีลแชร์ไปคืนเคียร่าพร้อมทั้งดอกไม้ช่อใหญ่เป็นสินน้ำใจที่ให้ยืมวีลแชร์ ซึ่งเลขาเธอก็รู้ว่าสิ่งที่เจ้านายเธอกำลังทำมันเป็นสิ่งที่ผิด แต่เธอก็ไม่กล้าที่จะพูดความจริงออกไป เธอได้มาตักเตือนจอนนี่ว่าสิ่งที่คุณกำลังทำนั้นน่ะมันไม่ดีเอาซะเลยนะ คอยดูผลลัพธ์ที่จะออกมาแล้วกัน คืนวันนั้นจอนนี่ก็ได้ไปขอเช่ารถคนพิการที่เป็นระบบไฟฟ้า และได้เข้าไปในงานดนตรีคลาสสิกที่เคียร่านั้นเป็นมือสีไวโอลิน และเขาก็ต้องทึ่งในความสามารถของเธอ ที่เธอนั้นเล่นดีจนไม่มีที่ติเลย หลังจากงานดนตรีจบ จอนนี่เขาก็ได้มาดักพบเคียร่า แล้วได้ชวนเธอไปดินเนอร์กันต่อ ระหว่างนั้นทั้งคู่ก็ได้ทำความรู้จักกันมากขึ้น หลังจากทานอาหารเสร็จก็ได้นั่งวีลแชร์ไปนั่งเล่นกันในเมือง สุดท้ายจอนนี่นี่ก็ได้มาส่งเธอที่โรงแรม โดยที่จอนนี่เนี่ยก็ขอไปส่งเธอบนห้อง เพื่อที่จะหวังกินตับเธอนั่นแหละ แต่ลิฟต์ก็ดันขึ้นได้ทีละคน แต่เมื่อจอนนี่ขึ้นไป เธอก็ได้รอเขาอยู่ที่หน้าห้องอยู่แล้ว ในตอนนั้นบรรยากาศมันก็พาไป ทั้งคู่ก็ได้จูบกันอย่างหวานเจี๊ยบเลย จอนนี่พยายามที่จะลงลึก แต่เธอนั้นก็ห้ามเขาไว้ซะก่อน จอนนี่ที่เข้าใจดีก็ขอตัวกลับไปนะครับ หลังจากวันนั้นจอนนี่ก็ยังใช้ชีวิตเพย์บอยของเขาเหมือนเดิม อีกฝั่งหนึ่งเขาก็ยังเดินหน้าจีบสาวเคียร่าอยู่ และยังนัดเธอมาทานข้าวด้วยกัน ต่อมาเคียร่าก็ได้มาที่บ้านของเขา จอนนี่ก็ได้จัดเตรียมโต๊ะดินเนอร์รอเธออยู่แล้ว ในตอนนั้นบรรยากาศมันก็พาไปอีก จอนนี่จึงได้บอกให้เธอนั้นหยิบของเล่นที่อยู่ใต้โต๊ะขึ้นมา และจอนนี่ก็ได้กดปุ่มอะไรบางอย่าง ในตอนนั้นพื้นห้องเนี่ยมันก็ค่อยๆต่ำลง และก็กลายเป็นสระน้ำ นั่นก็ทำให้จอนนี่เนี่ยทำอะไรสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ไปต่อกันตามบรรยากาศ ถึงแม้ว่าเคียร่าช่วงล่างเธอจะไร้ความรู้สึก แต่เธอนั้นก็บอกว่าความสุขของเธอนั้นอะอยู่ในสมอง เมื่อเคียร่าเธอนั้นเผลอหลับไป ไอ้จอนนี่ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเพื่อเป็นหลักฐานว่าเขานั้นได้ปิดจ็อบเธอเรียบร้อยแล้ววันต่อมาเขาก็เอารูปที่ถ่ายคู่กับเธอบนเตียงเนี่ยมาให้เพื่อนๆของเขาดูไอ้พวกเพื่อนมันก็ชมนะว่าไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆแต่การที่จอนนี่ได้พบกับเคียร่าก็ทำให้มุมมองว่าคนพิการของเขานั้นเปลี่ยนไปเรื่อยๆดูเหมือนว่าจอนนี่ในตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกผิดขึ้นมาและหาทางที่จะบอกความจริงกับเธอนะครับจอนนี่ได้เข้าไปพบเธออีกครั้งขณะที่เธอกำลังซ้อมไวโอลินเขาก็พยายามที่จะรวบรวมความกล้าและลุกขึ้นแต่สุดท้ายเขาก็ทำใจไม่ได้และก็นั่งลงเหมือนเดิมจอนนี่กลัวว่าจะเสียเธอไปเลยไม่กล้าที่จะพูดความจริงตอนนั้นเคียร่าก็ได้เล่าเรื่องแฟนเก่าของเธอให้ฟังว่าแฟนเก่าของเธอนั้นทิ้งเธอไปหลังจากที่เธอนั้นพิการเธอนั้นรับได้ทุกอย่างขออย่างเดียวอย่าโกหกกันจอนนี่ก็รู้ดีนะว่าเขากำลังโกหกเธออยู่ต่อมาในคืนนั้นจอนนี่ก็พยายามอีกครั้งเขาไม่กล้าพูดเองก็เลยให้เพื่อนสนิทและเลขามาเป็นเพื่อนระหว่างที่นั่งทานอาหารอยู่ขณะที่เพื่อนของเขากำลังจะพูดความจริงจอนนี่มันก็ได้แกล้งทำซอสหกใส่ตัวเองซะอย่างนั้นน่ะและได้บอกให้เพื่อนเนี่ยพาไปล้างตัวหน่อยจอนนี่ได้บอกกับเพื่อนว่าเขาทำใจไม่ได้ถ้าหากเธอทิ้งเขาไปในเวลาเดียวกันที่พี่ชายของเขาที่ดูเหมือนว่าจะจีบแม่สาวอเล็กเซียก็ได้ไปบอกความจริงทั้งหมดกับเธอแล้วพอวันต่อมาที่อเล็กเซียรู้ความจริงก็โกรธเป็นอย่างมากเลยก็ได้มาหาจอนนี่และก็ได้หวดเข้าไปที่หน้าหนึ่งทีเธอได้บอกเขาว่าให้เวลาแค่สองวันเพื่อบอกความจริงกับเคียร่าแต่จอนนี่ก็บอกว่าเขาไม่รู้ว่าจะกล้าบอกเธอไหมและยังบอกให้อเล็กเซียนั้นเป็นฝ่ายไปบอกเธอในคืนนั้นจอนนี่ที่รู้สึกผิดเนี่ยก็ไม่รู้จะไปปรึกษาใครก็ได้ไปหาพ่อตอนนี้พ่อของเขาก็ได้อาศัยอยู่ในบ้านพักคนชราพ่อได้บอกว่าถ้าแกไม่อยากอยู่เป็นคนแก่เหงาๆแบบพ่อก็ไปทำในสิ่งที่ถูกต้องแต่ก็อย่าลืมยอมรับผลที่จะเกิดขึ้นด้วยทางด้านอเล็กเซียที่กำลังจะออกไปช้อปปิ้งกับเคียร่าเธอก็พยายามที่จะบอกเป็นนัยๆว่าให้เธอนั้นเลิกคุยกับจอนนี่แต่ตอนนั้นเคียร่าก็ได้บอกกับอเล็กเซียว่าเธอน่ะรู้ดีสิ่งที่น้องกำลังเป็นห่วงเธอรู้อยู่แล้วว่าจอนนี่นั้นไม่ได้พิการเธอมองออกเพราะว่าเธอนั้นเป็นคนพิการไม่ว่าจอนนี่พยายามที่จะหลอกเธอยังไงมันก็ไม่เนียนนะครับแต่ที่เคียร่าทำเป็นเพราะไม่รู้เพราะว่าเธอนั้นก็อยากที่จะปล่อยให้ตัวเองนั้นมีความสุขแลกกับคำโกหกของเขาถึงรู้ว่าสุดท้ายแล้วมันจะต้องเจ็บแต่เธอก็มีความสุขกับปัจจุบันที่ได้รับความรักจากเขาวันต่อมาจอนนี่ก็ได้ชวนเคียร่าออกไปเที่ยวนอกเมืองมาที่โบสถ์แห่งหนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องปาฏิหาริย์บาทหลวงก็ได้เรียกจอนนี่เข้าไปคุยกันสองคนเพราะบาทหลวงก็ดูออกว่าเขานั้นไม่ได้เป็นคนพิการบาทหลวงได้แนะนำว่าเขาเนี่ยเริ่มที่จะยืนแล้วก็เดินออกไปมันก็จะเป็นข่าวใหญ่เรื่องราวของปาฏิหาริย์แต่สุดท้ายจอนนี่เนี่ยก็เลือกที่จะนั่งรถเข็นเหมือนเดิมและออกไปนะครับในระหว่างที่ทุกคนกำลังจะไปขึ้นรถก็ได้มีรถบรรทุกคันหนึ่งขับมาด้วยความเร็วและกำลังที่จะชนเข้ากับเคียร่าจอนนี่จึงตัดสินใจลุกขึ้นวิ่งแล้วก็ไปช่วยเธอไว้ได้เคียร่าที่หันมาเนี่ยก็แกล้งทำเป็นตกใจ ทั้งๆที่เธอนั้นน่ะรู้ความจริงมาก่อนหน้านี้หมดแล้ว เธอร้องไห้เสียใจ เพราะรู้ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันต้องจบลง ตอนนี้ทั้งเพื่อนสนิทและเลขาของเขาก็มองว่าเขาเป็นคนไม่ดี หลังจากจอนนี่กลับไป เขาก็ไม่เหลือใคร เพราะความเจ้าชู้ที่ไปจีบแฟนของเพื่อนอีก เพื่อนก็เลยไม่คบ ทางเลขาของเขาก็กำลังจะลาออกอีก เพราะทนอยู่กับนิสัยเจ้านายแย่ๆแบบนี้ไม่ได้จริงๆ แต่ดูเหมือนว่าการประชุมครั้งต่อมา จอนนี่นั้นจะเปลี่ยนไป เขาได้รับข้อเสนอแคมเปญของจูเลียที่ได้เสนอไว้คราวก่อน ให้ได้เห็นถึงความแข็งแกร่งของผู้พิการ สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะแก้ไขความผิดของตัวเอง จอนนี่ได้รีบขับรถไปที่บ้านของเคียร่า และได้ไปเจอกับยายของเธอ เขาก็ได้ยอมรับกับยายของเธอว่า เขานั้นไม่อยากเสียเธอไปเลย ยายของเคียร่าก็เห็นความตั้งใจของเขา และก็ได้บอกว่าเธอนั้นน่ะกำลังมุ่งหน้าไปที่ไหน พร้อมทั้งเตือนจอนนี่ว่าอย่าคิดทำร้ายจิตใจหลานของเธออีกล่ะ จากนั้นจอนนี่ก็ได้รีบซิ่งรถคู่ใจของเขาเนี่ยไปปาดหน้ารถทัวร์ที่เคียร่านั้นนั่งอยู่ด้วย แต่ดูเหมือนว่าจอนนี่พยายามที่จะขอโทษเธอเท่าไหร่ เธอก็ไม่พร้อมที่จะให้อภัย นั่นก็ทำให้จอนนี่ต้องยอมรับผลที่เกิดขึ้นนะครับ และยอมจากเธอไปแต่โดยดี หลายวันต่อมาขณะที่เขากำลังวิ่งออกกำลังกาย ในใจเขาเนี่ยก็มีแต่เรื่องของเคียร่า เขาล้มลงกับพื้นด้วยความเหนื่อยล้า แต่เมื่อเขาเงยหน้าขึ้นมาเนี่ยก็พบวีลแชร์คันหนึ่งมาอยู่ตรงหน้าของเขา เธอนั้นก็คือเคียร่านั่นเองครับ เธอได้ให้อภัยกับเขา เพราะกล้าที่จะยอมรับผิด และความตั้งใจที่กลับมาหาเธอ สุดท้ายในงานเลี้ยงวันเกิดในวัย ห้าสิบ ปีของเขา ครอบครัวของจอนนี่และเคียร่าก็ได้มาปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนาน พี่ชายของเขาก็ได้สาวอเล็กเซียมาเป็นแฟน น้องชายอย่างจอนนี่ก็ได้มีความสุขสมหวังกับสาวเคียร่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และหนังก็ได้จบลงอย่าง happy ending ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม อยากให้สปอยหนังเรื่องอะไร ฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ